Inbox อะไรอยู่ในกล่องงองงองงอง สนใจสินค้าตัวไหน เข้าไปสั่งซื้อได้ในร้านขายของของพี่ชินเลยครับผม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Inbox อะไรอยู่ในกล่อง นั่นเองนะครับผม ก็เช่นเคยเลยครับผมกับรายการ Inbox รายการที่จะพาท่านผู้ชมทุกๆท่านรู้จักกับของเล่นต่างๆ ที่อยู่ในกล่องกัน ไม่ว่าจะเป็นการ์ดเกมพลาโมโมเดล หรืออื่นๆอีกมากมายนะครับผมไม่ว่าจะมีกล่องหรือไม่มีกล่องก็ตาม เราก็จะทำการจะทำให้ดูกันเลยว่าของเล่นข้างในนั้นมีอะไรบ้างนั่นเองนะครับผม สำหรับวันนี้ก็เช่นเคยเลยกับการ review การ์ดเกม Future Card Buddyfight นั่นเอง โดยในวันนี้ก็ผมก็จะขอหยิบการ์ดชุด BFT EB01 กล่องนี้นั้นมาให้ดูกันว่าการ์ดชุดImmortal Entity นะครับผมกล่องนี้เนี่ยมีความน่ากลัวยังไงบ้าง ก็เดี๋ยวอธิบายก่อนว่าชุด EB01 เนี่ยก็จะเป็นชุดอีกเหมือนกับถ้าเกิดไปเทียบกับ vanguard ก็จะเป็นชุดพิเศษอีกชุดหนึ่งออกมานั่นเอง ไม่ได้เกี่ยวข้องกับ BT แต่อย่างใด แต่ก็จะ run ชุดของมันเองไปเรื่อยๆนะครับผมเป็นชุดเสริมก็ว่าได้ แต่แน่นอนว่าจะชุดเสริมหรือชุดหลักก็มีความเก่งกาจแน่นอน โดยจุดหลักหรือจุดเด่นของกล่องนี้นะครับผมนั่นก็คือการปรากฏตัวของ World ใหม่หรือก็คือ Ancient World นั่นเอง ซึ่งเป็นเรียกเป็น World ที่เหมือนกับบอสในช่วงแรกของการ์ตูนภาคหนึ่งก็ว่าได้ ภาคหนึ่งมันจะมีหลาย ๆ ช่วง จะมีสู้กับเซตนี้สู้เซตนี้สู้กับเรื่องนี้ตามๆกันไป แต่ว่า Ancient World ในชุดนี้เนี่ยเป็นชุดที่แบบโอ้โห สร้างความลำบากให้พระเอกมาก แทบจะเอาชนะไม่ได้เลยก็ว่าได้นะครับผมเป็นอะไรที่แบบบ้าพลังสุดๆเลย และก็เก่งกาจอย่างมากในตอนนี้ด้วยเรียกได้ว่าถ้าเกิดพระเอกไม่มีอาวุธที่พี่ชายให้มานะครับผมจากในการ์ตูนนะไม่มีอาวุธพิเศษที่ให้มาแทบจะเอาชนะไม่ได้ก็ว่าได้ ดังนั้นกล่องนี้จะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเดี๋ยวนี้จะแกะให้ดูเลยนะครับผมว่าของข้างในนั้นมีอะไรบ้าง แต่ก่อนจะแกะนั้นเนี่ยขอดูรอบๆกล่องดีกว่าว่าข้างในกล่องนี้มีอะไรบ้างเนาะก่อนอื่นเลยนะครับผม World หน้ากล่องเลยก็ต้องเป็น Ancient World เป็นจุดขายของกล่องนี้แน่นอนนะครับผม ตัวนี้เรียกได้ว่าเก่งสุดไปแล้วนะครับผม ตรงนี้เขียนว่า Future Card Buddyfight Extra Booster Immortal Entity นะครับผมก็จะเป็นชื่อชุดนั่นเอง โดยกล่องนี้จะบรรจุการ์ด 48 ใบ คู่มือวิธีการเล่นแล้วก็สนามการแข่งขันนะครับผม และจะมีพิเศษก็คือจะสุ่มนะครับผมการ์ดระดับ SP และ BR 3 ใบ จากในชุดนี้ให้มาด้วยนั่นเอง เดี๋ยวแกะแล้วจะได้เจอกันนะครับผม ด้านข้างก็จะเป็นรูปของ unit นะครับผมอาจจะมี Ancient World บ้างนะครับผมแล้วก็มี Dragon World บ้างสลับกันไป ในกล่องนี้เนี่ยจะมีทั้งหมด 3 World ด้วยกัน จะประกอบไปด้วย Ancient World 31 ใบนะครับผม 31 แบบแบบละ1ใบ Dragon World 12 ใบ Katana World 5 ใบ แน่นอนว่าซื้อ 1 กล่องจะเล่นไม่ได้สัก World นะครับผมการ์ดไม่ครบ จะต้องซื้ออย่างต่ำ2กล่องแน่นอน เพื่ออยากให้การ์ดมันครบแน่นอน เพื่อจะเล่น Ancient World ได้ ส่วน Dragon World กับ Katana World นี่คือเล่นไม่ได้อยู่แล้วของไม่ครบไฟก็ไม่ให้มานะครับผม แต่ถ้าเกิดคุณเปิดกล่องนี้ 2 ถึง 4 กล่อง จะเล่น Ancient World แบบสุดโหดได้เลย แนะนำว่าเปิด 4 ไปเลยนะครับผมเปิด 4 แล้วเล่นโหดแน่นอน มันโหดยังไงเนี่ยเดี๋ยวไว้จะทำคลิปอธิบาย skill ให้ดูละกัน แต่แค่พลังก็น่ากลัวแล้วนะครับผมโอเค ส่วนที่เหลือก็มีรายชื่อการ์ดตามปกติรายชื่อเหมือนเดิมนะครับผม งั้นก็เดี๋ยวจะขอนำนะครับผมการ์ดที่ได้ทำการหยิบแยกออกมานะครับผมแล้วก็จัดเรียงไว้แล้วเพราะถ้าเกิดไม่จัดเรียงออกมาเนี่ยก็จะไม่รู้ว่ามันเป็น world ไหนเนาะมันจะปนกันหมดเลย แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นการ์ด3ใบที่บอกว่าเป็น BR เป็น SP แถมให้หน้ากล่องด้วยเดี๋ยวจะมาแกะดูกันนะครับผม ก่อนอื่นเลยเนี่ยคงต้องขอเริ่มที่ Ancient World ก่อนละกันนะครับผม Ancient World เนี่ยจะเป็น World ที่จะเป็นสไตล์ของมังกรอีกแล้วนะครับผมจะมีมังกรหลายประเภทเลย จะเป็นพวกมังกรในตำนานดีกว่าพวก Ancient Enchant นั่นเอง จะมีจุดเด่นก็คือบ้าพลังมากนะครับผม จะเน้นทุกอย่างทุ่มทุกอย่างไปที่ monster size 3เป็นหลัก จะไม่ต้องสนใจอาวุธไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นเลย เอาไซส์3มาไว้ตรงกลางตัวเดียว แล้วตัวเดียวเนี่ยล้มในทางฝั่งตรงข้ามทุกตัวใบนะครับผมเป็นตัวที่แบบ จะให้ความสำคัญกับไซส์3เป็นหลักนั่นเอง คือจะมี key เป็นไซส์3จะไม่เหมือนกับพวก Dragon World หรือว่า Katana World หรือ Magic World ที่แบบอาจจะเฉลี่ยเฉลี่ยกันไป จะมีทั้งไซส์3ไซส์1ไซส์2เฉลี่ยกันไป แต่สำหรับ Ancient World ทุกอย่างจะ support ไซส์3อย่างเดียวนะครับผม คือแบบมันจะไม่มีไซส์2ที่เก่ง จะไม่มีไซส์1ที่เก่ง ทุกอย่างจะมาอัดกันที่ไซส์3ส่วนไซส์1ไซส์2จะเป็นตัวที่เอามาเสริมไซส์3อย่างเดียวเลย พูดง่ายคือทุกอย่าง support ไซส์3อย่างเดียวนะครับผม ใครที่บอกชอบแบบ unit ตัวเอก unit ตัวเด็กตัวเด็ดแล้วก็อันนี้ห้ามพลาด แน่นอนว่าจะมี flag มาให้นะครับผม ซึ่งอันนี้จะเป็นหน้าตาคนใช้ในการ์ตูนนั่นเอง จริงๆแล้วเนี่ยคนใช้ Ancient World ในการ์ตูนจะมีหลายตัวมาก แต่นี้จะเป็นตัวที่เด่นที่สุดนะครับผมเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยก็จะเป็นบอสของช่วงแรกและสุดท้ายก็เป็นฝ่ายพระเอกด้วย แล้วก็เป็นตัวที่เวลาจะเอา monster โจมตีเนี่ย <laughs> ตะโกนได้สะใจมากนะครับผมถ้าเกิดใครมีโอกาสไปดูเสียงพากย์ญี่ปุ่น มันจะตะโกนแบบบ้าระห่ำมากจริงๆ ก็เป็นแนวแบบพวกอะไรอะแบบแนวญี่ปุ่นจ๋านั่นเองครับผม ก็จะให้ flag มาหนึ่งใบแน่นอนเอาไว้เล่นนะครับผมมาให้มาก็เล่นไม่ได้ คราวนี้มาดู monster ดีกว่าว่าให้อะไรมาบ้าง จะมีไซส์หนึ่งนะครับผม Dice Azurite Dragon เป็นไซส์หนึ่งธรรมดาไม่มีเอฟเฟกต์นะครับผม ไซส์หนึ่งถัดมา Feather Dragon ธันวาก็ไม่มีเอฟเฟกต์แล้วนะครับผมไซส์หนึ่งไปถัดมาภูตมังกรวาลีกาโบเลสนะครับผม แล้วก็จะมีไซส์หนึ่งภูตมังกรวายุซูฟา ภูตมังกรเพลิงนะครับผมเทียเวสนั่นเอง จะสังเกตคือไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลยเพราะมันไม่ได้สำคัญนะครับผมมันสำคัญแค่ไซส์3เท่านั้นจริงๆ deck นี้มันวัดกันที่ไซส์3อย่างเดียวเลย ไซส์1นะครับผม Blue Dragon Thunderhorn นั่นเอง และจะมีอะไรที่พิเศษนั่นก็คือ Life Link ครับผมมันจะเป็น skill เฉพาะตัวหรือที่เรียกว่าเป็น ability เฉพาะตัวของ World Ancient World มากกว่า มันคือ Life Link ก็คือถ้าเกิด monster ตัวนี้ตายเราจะเสียเลือดด้วย เนื่องจาก monster ของ Ancient World เป็น monster ที่มีพลังค่อนข้างจะสูง สังเกตถ้าดูพลังดีๆนะครับผม ตัวนี้เป็นไซส์1นะ แต่พลังโจมตี 3 5,000 cri 3พลังป้องกัน2,000ซึ่งเฮ้ยมันเยอะ มันเยอะก็น่ากันแต่ไซส์1นะ อันนี้ก็ไซส์1แต่ตี 6,000 นะครับผมตี 8,000 ด้วยซ้ำขอโทษขออภัยนะครับผม อันนี้ก็เป็นไซส์1ตี 5,000 อย่างเงี้ย ไซส์1ตี 4,000 อย่างเงี้ยคือมันจะเป็นไซส์1ที่แบบ เฮ้ยทำไมมันตีแรงจังเลย นี่ไซส์1ในหรือเปล่า มันเป็นเอกลักษณ์ของ Ancient World ที่จะตีแรงมากๆนะครับผม แล้วจะมีไซส์1มังกรแห่งโชคโฟวอลกานะครับผมซึ่งมี lifelink ด้วยเหมือนกัน โดยรวมในพวกไซส์1ไซส์2จะเน้น support การชาร์จ การจั่ว การเติมพลังนะครับผมเพื่อให้ไซส์3เราแสดงพลังมาได้มากที่สุดนั่นเองอ่ะไซส์2บ้างจักรพรรดิมังกรน้ำแข็งกราเคสนะครับผม ไซส์2 วิลเทส Purple Diamond Dragon นะครับผม Ice Dragon นกไอสังเกตคือจะเป็นพวกธาตุจะมีไฟมีน้ำแข็งมีสายฟ้ามีดินเต็มไปหมดเลยนะครับผม ไซส์2จักรพรรดิมังกรเพลิงแมกมาโนวา ไซส์2 Silver Dragon อาเคราสนะครับผมพวกนี้จะแบบ skill จะเน้นเกี่ยวกับพวกของsupport อย่างเดียวเลยนะครับไซส์2มังกรจักรพรรดิมังกรปัตตภีวากรอสทำไมถึง support ทั้งที่เอ๊ะถ้าเกิดเราลงไซส์3แล้วพวกไซส์2พวกนี้ใช้ยังไง skill ส่วนมากจะเป็นทิ้งจากมือนะครับผมถ้าเรามีไซส์3ในสนาม แล้วตอนนี้อยู่บนมือก็ทิ้งเพื่อให้เกิดเอฟเฟกต์อะไรแบบนี้จะมาใช้แทนเวทมนต์ได้ ไซส์2จักรพรรดิมังกรสุราตันนะครับผม Thunder Tornado นั่นเอง ก็จะเป็นแบบแนวมังกรเทพๆนะครับผมมังกรในตำนานอะไรพวกนี้โอ้ดูแล้ว อินดี้มากไม่ใช่อินดี้ดูแล้วเทพมากนะครับผม มาดูไซส์3กันดีกว่าอ่ะใบแรกนะครับผม Gold Dragon อเบน ไซส์3จักรพรรดิมังกรห้วงมิติกาเรียซอนนะครับผม แล้วก็จะมีมังกรมารแห่งห้วงมิติลาดิสเดอะไทแลนด์พวกนี้คือจะเป็นไซส์3ที่โหดมากนะครับ แต่ที่โหดนั่นก็คือเซตนี้เลย ไซส์3จักรพรรดิมังกรนักสู้ Duel Seeker ซึ่งเป็นร่างแรก แล้วก็จะมีร่าง2 Duel Seeker Spartan นะครับผม และร่าง3 Duel Seeker Tempest Enforcer ซึ่งคือแบบในการ์ตูนถ้าเกิดไปดูมาจะรู้สึกเลยว่าฮะกว่าจะล้มร่างหนึ่งได้ทำไมมันโหดอย่างนี้ร่างหนึ่งแบบมี double attack มี soulguard นะครับผม พอล้มเสร็จไม่ตายกลายเป็นร่าง 2 จากบนมืออีก แล้วก็มี double attack มี soulguard อีกพลังก็เยอะขึ้นนะครับผมตี8,000 8,000 แล้วพอเป็นร่าง 3 โอ้โห คราวนี้โหดแล้วเพราะว่ามีทั้งแบบอะไรอ่ะ มี penetrate มี triple attack คือตี 3 ทีพอยังตีทะลุอีกพลังโจมตีพร้อมกัน12,000 12,000เออชนะเถอะ ถ้าเกิดไปถึงร่าง 3 ได้ แทบจะลงไม่ได้แล้วนะครับผม เป็นตัวที่โหดมาก แต่ก็ไม่ได้ว่าจะสู้ไม่ได้สุดท้ายพระเอกเราเอาชนะมาได้อยู่ดีนะครับผม นี่ก็จะเป็นไซส์3นั่นเองจะมีตัวเด็ดเนี่ยก็คือ Duel Seeker นะครับผม ซึ่งโหดแล้วก็เก่งมาก เวทมนต์นะครับผมก็จะให้พวกของเกี่ยวกับพวกการเน้นจั่วเน้นเติมพลังเต็มไปหมดเลยเน้นชาร์จนะครับผมเพราะว่าทุกอย่างจะมา support ไซส์3ก็จะมีเทพมังกรนิทรานะครับผม เทพมังกรหาญกล้า เทพมังกรไร้ใจจากพวกเทพมังกรและสังเกตคือพวกนี้จะไม่ค่อยกินเกจเลยนะครับผมเพราะว่าเกจต่างๆเนี่ยเก็บไว้ให้ไซส์3ใช้อย่างเดียวนะครับและเวทของ world นี้เขาจะดีและขี้โกงด้วยแบบบางใบอย่างเช่นแบบนี้อ่ะ ตำนานราชามังกรอย่างเงี้ยใช้ปุ๊บบวก life 1จั่ว1นะครับผมแล้วแบบฮะง่ายจังเลยนะครับผมโหดมากคือแบบชาร์จ1จั่ว1เติมเลือด1โอ้ใช้ง่ายเกินไปแล้ว แต่มันเป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับผม เพิ่มมังกรเผาผลาญนะครับผมอันนี้มีใช้เกณฑ์นิดนึงนะครับผมเทพมังกรโกทราก็โกรธนั่นเอง วัฏจักรมังกรนะครับผม มังกรวิวัฒน์นะครับ พิภพมังกรไม่ใช่พิภพไททันนะแล้วก็มังกรสวรรค์รางโลกนะครับผมโดยรวมเนี่ยจะเป็นการ์ดที่เน้นแนวแบบช่วย advantage แต่ไม่หมดเลยเน้นจั่วเน้นชาร์จนะครับผมเน้นอะไรหมดเลยถือว่าทุกอย่าง support size 3จะมีการ์ดไม้ตายด้วยนะครับผมมีทลายหมู่ม่านกระสุนเพลิงมังกรที่จ่าย3 gauge แต่ทำ damage ได้ง่ายๆเลยขอแค่เรามีไซส์3ก็พอก็อย่างที่บอกทุกอย่าง support size 3สำหรับ world นี้จะไม่มีอาวุธมาให้เพราะว่าไม่จำเป็นนะครับผมทุกอย่างเนี่ยเอาไซส์3มาไว้ก็พอแล้วก็ตี double attack ตี penetrate soulguard อะไรเต็มไปหมดเลยนั่นเอง แต่ world อื่นก็ไม่น้อยหน้านะครับผมเรามาดู world อื่นกันดีกว่าเรามาดู Dragon World ดีกว่าที่มีการ support เพิ่มเติมนะครับผมในชุดนี้มี Dragon World ให้ถึง12ใบเลยมาดูกันว่ามีให้อะไรมาบ้าง จะมีไซส์หนึ่งนะครับผมเป็นอัศวินมังกรอัศวินมังกรโซกราติสนะครับผมอันนี้จะเป็นพวกชื่อบุคคลสำคัญในอดีตนะครับผมโซกราติสอะไรพวกนี้ถ้าเกิดใครเรียนก็น่าจะรู้จัก หรือจะเป็นอัศวินมังกรกิลเดเรซึ่งมีปรากฏในนวนิยายหรือการ์ตูนไปหมดเลยเช่นเฟสก็มีการนำตัวละครนี้ไปใช้นะครับผม นี่จะเป็นอัศวินมังกรนั่นเองแล้วมีอัศวินมังกรลิชาร์นั่นเองซึ่งตัวนี้เป็นตัวที่เก่งมากถ้าเกิดใช้ดีๆจะเป็นไซส์2ที่ตีได้ถึง 8,000 ป้องกัน 8,000 ถือว่าเจ๋งมากครับผมนี่จะเป็นอัศวินมังกรที่ support มาให้มีไซส์1 1ใบไซส์2 2ใบนั่นเอง และก็จะมีมังกรเกราะเหล็กด้วยนะครับผมก็จะมี Iron Chain Dragon ไซส์1 Curse Drill Dragon นะครับผมให้ไซส์1มาทั้งคู่เลย แล้วก็จะมีไซส์2เหมือนกัน Bow Hammer Dragon นะครับผม ไซส์2 System Min Dagger Orca นะครับผม และสุดท้ายตัวนี้ไม่พูดไม่ได้กับไซส์2อัศวินแห่งสายฟ้า Drum Bunker Dragon นะครับผมเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งของ Drum Bunker นั่นเองซึ่งคราวนี้เนี่ยมาเป็นอัศวินแห่งสายฟ้าแล้วเพราะว่ามันจะมีในช่วงหนึ่งนะครับผมหลังจากที่ผ่านในเรื่องไปครึ่งหนึ่งแล้วก็พระเอกเราก็จะเปลี่ยนเป็นDragon World สาย มังกรแห่งสายฟ้าแทนก็จะมี combo ต่างๆเพิ่มมากขึ้นนะครับผมอย่างที่บอกคือ Drum Bunker เนี่ยพี่แกเป็นได้ทุกอย่างจริงๆนะครับเป็นได้แทบทุกสายเลยก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจมากตัวนี้นะครับผมตัวนี้มี skill หลายอย่างด้วยเพราะว่าพวกอัศวินแห่งสายฟ้าจะเน้นการ move เป็นหลักในที่เป็น Drum Bunker ที่มีเอกลักษณ์ในของการ move ได้นั่นเองครับผมเจ๋งจริง และก็จะมี item ให้นะครับผมนั่นก็คือ item สุดโหดหมัดสุริยัน Sunshine Impact ซึ่งพลังโจมตีจะเป็น Infinity ได้ถ้าเกิดใช้ combo มันสำเร็จนะครับผมเป็นใบที่โหดมากสามารถล้มมันมอนได้ทุกตัวถ้าเกิดไม่ได้อยู่การโจมตีก่อนนะเป็นอะไรที่น่ากลัวมากครับผมแล้วก็จะมีเวทมนต์ support ให้อีก2ใบด้วยก็จะมี Dragonic Crash แล้วก็ Dragon Speed นะครับผมและสุดท้ายก็จะมีท่าไม้ตายเพิ่มมาอีกหนึ่งท่ากับ Drago Bolt Storm Slash นะครับผมเป็นการ support ที่โอเคโดยรวมชุดเนี่ยเปิดเพื่ออะไรเปิดเพื่อที่จะหาเอา Sunshine Impact นั่นเองถามว่าเอามาล้มอะไรก็เอามาล้มพวก Dual Seeker นะครับผมซึ่งแบบโหดเหลือเกินจ้ะ งั้นคราวนี้เราจะมาต่อที่ Katana World ที่มีการเสริมเหมือนกันไม่น้อยหน้านะครับผมกับ monster ตัวแรกเลยไซส์1นินจาร้อยหน้ามูราคุนะครับผมซึ่งตัวนี้แอบเก่งมากมี counter attack มีการทิ้งปั๊มพลังด้วยเป็นตัวที่เผลอตีเข้ามาแบบว่าไม่รู้เนื้อรู้ตัวอาจจะตายเองได้นะครับผม มีไซส์2นะครับผมนินจากองโจรโกเอมอนซึ่งตัวนี้ก็ป่วนคู่ต่อสู้ได้ดีมากนะครับผมไปดูดเกจฝั่งตรงข้ามลดทิ้งซะงั้นน่ะโหดมากจริงๆแล้วก็มีปีศาจแห่งบาปซูโมะคุซาเมะซึ่งเอามาวนของได้ตัวนี้ค่อนข้างจะโหดมากนะครับผมถ้าเกิดเล่นดีๆดังนั้นก็จะมี monster เสริมมาไซส์1 2 3อย่างเล่นนั่นเอง ไม่ใช่แค่นั้นครับผมยังมีเวทมนต์เสริมอีก2ใบซึ่ง2ใบนี้คือถือว่าดีมากกับวิชาดาบรับดาบมือเปล่านะครับผมเป็นใบที่ดีมากเขาเอาอาวุธโจมตีมาเราก็หยุดเลยแล้วก็จั่วหนึ่งด้วยยังมีวิชานินจาสะกดเงาอีกนะครับผมเอ๊ะสะกดเงาสะกดไม่เป็นเหรอก็สระเองงงูสระอาไงไม่ใช่แล้วคนละสะกดแล้วนะครับผมใบนี้ก็ค่อนข้างจะใจได้เหมือนกันนะไม่คุณรู้สึกที่มี soul guard เนี่ยโดนเอา soul ทิ้งไปเลยเป็นใบที่โหดร้ายอีกหนึ่งใบดังนั้นนะครับคำตนาเวิร์ในชุดนี้ก็มีการเสริมของสำคัญมาเยอะมากถือว่าเจ๋งจริงๆนะครับผมทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการทั้งหมดที่ให้ในชุดนั่นเอง ส่วนอันนี้ก็จะเป็น Random Card ในชุดนี้นะครับผมเป็นระดับ SPBR เรามาดูดีกว่าว่าจะได้อะไรบ้างเนาะ แกะซองก่อนนะครับผมทุกบล็อกเนี่ยไอ้ทุกกล่องก็จะมีให้3ใบแน่นอนก็จะสุ่มได้นะครับ ใบแรกก็จะได้ถ้าไม่ตายนะครับผมของ Ancient World นั่นเองกับทลายหมู่บ้านกระสุนเพลิงมังกร อันนี้จะเป็นแบบ SP นะครับผมอันถัดมาจะเป็นแบบ SP เหมือนกันกับมังกรมาถึงพมิติลาดิชเดอะทอยแลนด์นะครับผมซึ่งมีอยู่ในชุดนี้อยู่แล้วและสุดท้ายนะครับผมจะเป็นแบบ SP อัศวินมังกรริชานั่นเองก็เป็นการที่มีอยู่ในชุดนี้แน่ๆแต่ก็จะเป็นแบบฟลอยมาให้นะครับผมซึ่งแน่นอนว่าใครที่ต้องการแบบ SP ก็ต้องเปิดสุ่มเอาละกันแต่ยังไงคือได้อยู่แล้วถ้าเกิดโชคดีเปิดสัก 2-3 กล่องอาจจะของพอเล่นแล้วก็ได้นะครับผมเจ๋งจริงๆ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการแกะให้ดูว่าในชุดนี้เนี่ยกับชุดว่าชื่อรหัสชุด BFT EB01 Extra Booster Immortal Entity เนี่ยมีของอะไรบ้าง โดยที่โดดเด่นก็คือ Ancient World นั่นเองนะครับผมสำหรับใครที่กำลังมองหา World ใหม่มาเล่นชุดนี้แนะนำว่าผมกับ Ancient World นั่นเอง เล่นไม่ยากเล่นง่ายด้วยซ้ำกดคู่แข่งได้ดี ตีโหดนะครับผมบอกไว้เลยว่าโหดแน่นอนสำหรับวันนี้กับการ review คงต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับผม ไว้เจอกันต่อหน้าแน่นอนจ้าสำหรับวันนี้พี่ชินขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้าบ๊ายบาย